วันนี้นะครับจะมาแนะนำรถเจ็ดที่นั่งนะครับ เป็นรถครอบครัวราคาประหยัด TOYOTA SIENTA หนึ่งจุดห้า V
บอยออโต้กรุ๊ป
วันนี้นะครับจะมาแนะนำรถเจ็ดที่นั่งนะครับ เป็นรถครอบครัวราคาประหยัดคันนี้เป็นตัวท็อปของรุ่นเลยนะครับคันนี้เป็น TOYOTA SIENTA หนึ่งจุดห้า V นะครับราคาเพียง สี่แสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทถูกกว่าป้ายแดงถึง สามแสนกว่าบาทนะครับ มาดูกันว่าคันนี้ให้อะไรเราบ้างนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะฮะแบบ แอล อี ดี แล้วก็มี daytime running light มาให้เรียบร้อยแล้วมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ด้วยกระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะฮะโลโก้โตโยต้าสวยๆแบบนี้เลย มาดูกันนะครับว่าห้องเครื่องคันนี้ ความเนียบเป็นยังไงนะครับผมคันนี้ปี สองพันสิบแปดจุดสองพันสิบเก้า นะฮะอันดับแรกเราดูห้องเครื่องนะครับที่เขาอ่าสปาไว้ให้นะครับ ก็จะดูว่าตัว ยางตัวท่อนะครับกับอายุงานคันนี้ไมล์เพียง เก้าหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับดูนะครับว่าน็อตไม่มีขยับเลยนะฮะเป็นน็อตเดิมๆฝากระโปรงเดิมๆนะครับตัวนี้น็อตแก้มข้างแก้มข้างเดิมๆนะฮะไม่มีขันไม่มีไขนะครับงานหน้าสวยๆแบบนี้คลิปสวยๆแบบนี้นะครับ ถ้ารถไม่มีชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำสภาพน็อตก็จะเดิมๆอย่างที่เห็นนะครับผมคันนี้ยางใหม่เลยนะครับคันนี้เป็นยางคินโต้นะฮะแล้วก็ ยางนะครับถ้าเป็นยางปีเก่าเราเปลี่ยนให้ใหม่เลย ล้ออัลลอยปัดเงา two-tone ของโตโยต้าจากศูนย์กระจกมองข้างไฟเลี้ยวในตัวมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยครับคันนี้นะครับ ภายในเบาะเป็นเบาะหนังสีดำน้ำตาลนะครับเป็นเบาะ two-tone แล้วก็พวงมาลัย multifunction เรียบร้อยแล้วมีควบคุมเครื่องเสียงพวงมาลัยหน้าจอ touch screen นะครับแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้พิเศษตรงที่ว่าเป็นตัวท็อปนะครับจะบอกว่า เราไปจอดที่ไหนพื้นที่ สะดวกสบายโดยที่ว่าเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองด้าน ขึ้นลงสะดวกสบายเปิดได้ทั้งสองด้านแค่ เอามือ ขยับนิดเดียวนะครับมาดูด้านหลังกันต่อนะไฟท้ายนะครับจะเป็นไฟท้ายสวยๆแบบนี้สเกิร์ต จะเป็นสีดำตัดกับตัวรถนะครับรถเจ็ดที่นั่งนะครับเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากๆนะฮะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตรแล้วคันนี้พิเศษครับเป็นรถเบาะสามแถวนะครับแต่สามารถพับเบาะได้เรียบนะครับเวลาบรรทุกนะฮะชุด service พร้อมนะฮะคู่มือการใช้งานให้ ทุกคันนะครับใครสนใจรถคันนี้นะครับรถจอดอยู่ที่บอยออโต้กรุ๊ปสาขามีนบุรีณเดือนมิถุนายนนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นมากมายนะครับมีขัดสีเคลือบแก้วเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรับประกันสองปี สองหมื่น โล สองร้อยสี่สิบเจ็ด รายการบัตรช่วยเหลือฉุกเฉินให้สามปี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมน้ำมันให้เต็มถังนะครับซื้อรถกับบอยไม่ต้องวัดดวงครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบอยออโต้กรุ๊ปสาขามีนบุรีด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
บอยออโต้กรุ๊ป